สวัสดีครับ มาครับกินข้าวครับ ไข่เจียวแหนม มันเข้ากันดีเหลือเกิน กับข้าวเจ้าร้อนๆครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับ มาครับ แหนมนุ่มไม่มีเหนียว เปรี้ยวกำลังพอดี แคบหมูครับ หม่มเข้าให้ มาครับ กินหมกหน่อไม้กับแคบหมู กรอบๆ มื้อนี้ได้ผักกาดหญ้ามาครับ จากตลาดนัด เขาว่ากินกับหมกหน่อไม้แซ่บว่าซั่น ก็เลยไปซื้อหมกหน่อไม้มานำ ข้าวเหนียวบ่มีครับ หาซื้อบ่ได้ อยู่บ้านบ่ได้นึ่ง กินกับข้าวเจ้าก็ได้ครับ แซ่บคือกันครับ แก้ขัดไปก่อน กรอบดีขนาดครับ แคบหมูนี่ ลองผักอันนี้เบิ่งครับ เพราะว่ามันเข้ากันครับ กลิ่นออกฉุนๆสักหน่อยครับ มักเลยครับผักแนวนี้ ถ้ามีกลิ่นฉุนนะ คล้ายๆผักกาดหิน แต่ไม่ใช่ ผักกาดหินก็คือกลิ่นคล้ายๆวาซาบิอ่อนๆนี่เองนะครับ แต่อันนี้มันอธิบายไม่ถูกครับ มันเข้ากันนะครับกับหมกหน่อไม้ ผักกาดหญ้าว่าซั่น บ้านเจ้าเอิ้นหยังน้อ คือสิมีหลายชื่ออยู่ดอก นี่ครับ มีหนามนะครับ บางพื้นที่เอิ้นผักหนามครับ จับก็ปักมืออยู่ด้วยครับ แต่พอกินเข้าไปแล้ว มันไม่ทิ่ม ไม่แทงลิ้นเลยครับ กินเข้าไปแล้วมันลื่น งงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ หมกหน่อไม้กับข้าวเจ้าครับ มาบเข้าให้ แซ่บพอได้อยู่ครับ แทงปากแน่แล้ว <laughs> ไผว่ามันบ่แทงเนาะ ลองเบิ่งติล่ะ ค่อยๆกัดเอาครับ หมกหน่อไม้หมกละ10 บาทครับ ตลาดนัด ยามนี้กำลังหลาย 10 บาทก็อิ่มหนึ่งนะครับ
กรอบดีขนาด
ส่วนนี้แคบหมูไร้มันครับ ไร้มันกรอบอย่างเดียวเลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พรีเซนเตอร์ลีโอเหรอคะใส่